ครับประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับมีการเปิดเผยการสร้างเมืองแนวใหม่โดยใช้ชื่อว่า The Line นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเมืองสุดอัจฉริยะที่แปลกตามากๆ ความกว้างนั้นเพียงแค่ 200 เมตร แต่มีความยาวถึง 170 กิโลเมตรนะครับแล้วก็อยู่ในกำแพงสูงถึง 500 เมตรด้วยกัน ซึ่งสามารถที่จะรองรับผู้อยู่อาศัยได้ถึง 9 ล้านคนเลยทีเดียวครับ งานนี้นะครับเจ้าชายโมฮัมหมัดบินซาลมานอัลซาอัดนะครับมกุฎราชกุมารแห่งซาอุดิอาระเบียนั้นเปิดเผยว่า ตัวเมืองของ The Line จะเป็นเมืองอัจฉริยะที่ปลอดมลพิษ และมีวัตถุประสงค์นะครับในการลดความแออัดของผู้อยู่อาศัยโดยเฉพาะ โดยภายในตัวอาคาร The Line นั้นจะถูกแบ่งพื้นที่นะครับอย่างเป็นสัดส่วนได้แก่เป็นพื้นที่อยู่อาศัย เป็นสถาบันการศึกษา เป็นมหาวิทยาลัย โรงพยาบาล สนามกีฬา โรงแรมที่พัก พื้นที่สำนักงาน พื้นที่สวนสาธารณะ และพื้นที่ระบบพลังงานไฟฟ้าจากแหล่งพลังงานหมุนเวียน 100% เพื่อให้สอดคล้องกับแผนการของประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับที่ต้องการลดการพึ่งพาพลังงานน้ำมันลงในอนาคต ระบบการขนส่งภายในของตัวอาคาร The Line นั้นนะครับถูกเชื่อมต่อกันเป็นหนึ่งเดียวนะครับโดยผู้อยู่อาศัยนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องออกจากอาคารขนาดใหญ่แห่งนี้ ภายใต้แนวคิดการเดินทางแบบไร้รอยต่อ 3 มิติ ขึ้นบนลงล่างไปซ้ายไปขวาหรือ Zero Gravity Urbanism นะครับระบบขนส่งคาดว่าจะใช้ระบบขนส่งแบบรางพลังงานไฟฟ้าเพื่อขนส่งผู้โดยสารภายในเวลาเพียง 5 นาทีเท่านั้นตลอดความยาวของเมือง 170 กิโลเมตรนี่แหละนะครับ รวมไปถึงความพร้อมของสินค้าและทรัพยากรด้านต่างๆสำหรับการดำรงชีวิตภายในโครงสร้างขนาดใหญ่แห่งนี้ก็ยังออกแบบมาแบบมีระบบไม่ว่าจะเป็นระบบระบายอากาศตามธรรมชาติ เพื่อที่จะช่วยให้แน่ใจว่าผู้ที่อยู่อาศัยในนี้ได้รับอากาศที่ดีตลอดทั้งปีสำหรับ The Line นี้นะครับถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของ Neum นะครับเป็นเมืองอัจฉริยะของซาอุดิอาระเบียนะครับซึ่งมีมูลค่าถึง 5 แสนล้านเหรียญสหรัฐ แล้วก็จะสร้างขึ้นที่แคว้นตาบุกนะครับตั้งอยู่บริเวณตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศ ซึ่งติดกับทะเลแดงและก็กั้นกับประเทศอียิปต์อยู่นั่นเอง หากเมืองแห่งนี้เกิดได้จริงนะครับก็ถือว่าจะเป็นเมืองอัจฉริยะที่น่าทึ่งมากๆเลยทีเดียว แต่จะเป็นจริงหรือเปล่า และจะเสร็จเมื่อไหร่ก็ต้องติดตามลุ้นความคืบหน้ากันต่อไปครับ ถ้าชื่นชอบข้อมูลสาระดีๆนะครับในเรื่องของความยั่งยืนและสิ่งแวดล้อม อย่าลืมช่วยกันกดหัวใจและกด follow รายการเราด้วยนะครับ